อ้าวดีมากดีมาก
มีสองคำถามนะครับคำถามที่หนึ่งก็คือเมื่อทุกศาสนาเขา บอกให้เราเป็นคนดีเนี่ยครับทำไมยังมีเกิดคาร์บอมภาคใต้แล้วก็เผาโรงเรียนอยู่อะครับ
ทำแค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็อ๋อคำถามที่สองอยากจะถามท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ว่า เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีแบบ ที่ท่านอาจารย์บอกว่าทุกสิ่ง ต้องดับไปหมดอะครับผมคิดอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจจะดับไปได้ครับเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับก็คือความตายจะไม่มีวันดับเพราะว่า อืมครับแค่ถามแค่นี้ครับขอบคุณครับ
สองข้อนะเออเป็นคำถามที่ดีมากหนู ครับคำถามเอ่อเรื่องภาคใต้ในสงสัยมาที่ท่านอาจารย์บรรจงมั้ง เชิญอาจารย์ครับ
ครับ น้องถามว่า ภาคใต้มีการฆ่ากันทุกวัน ศาสนาสอนก็ดี มีหลักการ มาจากอัลกุรอาน มาจากอัลลอฮ์ แล้วก็มีแบบฉบับของท่านรอซูล ทำไมถึงมี ก็เฉกเช่นเดียวกันแหละครับ คำตอบคือว่า ประเทศไทยพูดกันตรงๆก็เป็นประเทศ พุทธศาสนา แต่ทำไมประเทศไทยมีโรงเหล้า ประเทศไทยมีโรงเบียร์ แล้วก็มีการรณรงค์ว่าเมาแล้วอย่าขับ นั่นส่งเสริมให้ดื่มได้แต่อย่าขับในขณะที่เมา เป็นคำตอบให้น้อง ไปหาคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไม เมื่ออิสลามสอนว่าการฆ่าเป็นบาปทำไมสามจังหวัดภาคใต้ยังมี ทำไมศาสนาพุทธ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขังสมาธิยามิ ทำไมมีทั้งผู้ผลิตเป็นพุทธและผู้ดื่มยังเป็นพุทธ เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้คำตอบเองขอบคุณครับ
นิมนต์ท่านพระอาจารย์ครับ
คำ
เรื่องทุกสิ่งดับอะ
ทุกสิ่ง
ทำไมความตายไม่ดับ
ทำไมความตายไม่ดับเป็นคำถามที่ดีมาก จริงๆพระเจ้าอธิบายในเรื่องนี้นะ ว่าชรามรณะก็ไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับไปเป็นธรรมดาความตายก็ดับได้ นะความตายเนี่ยมันมีสองนัยยะ ความตายเที่ยงแท้แน่นอน ใช่ความตายเที่ยงแท้แน่นอน แต่ความตายก็ ไม่เที่ยงมันเป็นยังไงนะ ความตายเนี่ยจะเที่ยงแท้แน่นอนในระบบสมมุติระบบใหญ่ๆมันมีสองระบบคือสมมุติกับวิมุตตินี่ สมมุติกับวิมุตตินะในระบบสมมุติเนี่ยพุทธเจ้าสอนความจริงของของปลอม ความจริงของสมมุติว่าความจริงตรงเนี้ยระบบสมมุติจะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดับแน่นอนตายแน่นอนทุกอย่างในโลกสมมุติตายแน่นอนแต่ถ้าปล่อยวางสมมุติได้แล้วเข้าถึงวิมุตติคือฝั่งนี้ไม่ตาย เพราะฉะนั้นไม่ตายก็คือความตายดับไปได้เราสามารถแก้ความตายได้ผู้เจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความตายโดยตรงว่าทำยังไงจะไม่ตายเพราะฉะนั้นความตายดับไปได้ถ้ามีตัวไม่ตายมาเทียบ นะนั่นก็คือมีวิมุตติหรือนิพพานมาเทียบซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เจ้าให้เข้าไปถึงตรงนี้ด้วยการปล่อยวางของปลอมคือสมมุติขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วจะเข้าถึงความไม่ตายเรียกอมตะธรรมวิมุตติหรือนิพพานตรงนี้นะสั้นๆความตายเป็นของจริงภายใต้ระบบสมมุติบัญญัติแต่ความตายดับไปได้ภายใต้วิมุตติหรือนิพพาน
ตกลงลูกดับได้นะลูกนะไปฝึกต่อไป ลูกยังมีชีวิตอีกยาวก็ฝึกดับให้ได้นะลูกนะ เออ